ปัญหาเศรษฐกิจโลกนะคะยังคงเป็นปัจจัยกดดันนะคะให้ภาพรวมการลงทุนในช่วงนี้มีความผันผวนนะคะดาวโจนส์นั้นร่วงติดต่อกันมาถึงสองวันนะคะบ้านเราเองนั้นก็ปรากฏว่าเมื่อวานนะคะปิดตลาดก็ปิดในแดนลบด้วยนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาประกอบกับหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยขึ้นเครื่องหมาย
ครับ
เอ็กซ์ ดี ด้วยนะคะก็เลยทำให้ราคานั้นอาจจะร่วงและฉุดให้ดัชนีนั้นลงมาค่อนข้างจะลึกหน่อยนะคะปิดตลาดเนี่ยก็เลยลงไป เจ็ดจุดสองศูนย์ จุดนะคะดัชนีปิดช่วงท้ายตลาดยืนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า จุดมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะต่างชาติยังคงซื้อต่อเนื่องนะคะเมื่อวานซื้อเข้ามา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะคะส่วนบรรยากาศการลงทุนในเช้านี้นะคะเปิดตลาดปุ๊บเนี่ยก็แดงเลยนะคะลงไปเล็กน้อยอย่างที่เห็นในจอเลย
ตอนแรกลงมาอาจจะแรงกว่านี้นะครับ มีบางช่วงประมาณ สอง จุด แต่ว่าตอนนี้ลดลง หนึ่งจุดหกเก้า ครับ ดัชนีอยู่แถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก จุด มูลค่าการซื้อขาย หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ห้า อันดับหลักทรัพย์ ไอ วี แอล ขึ้นมาบาท ยี่สิบห้า นะครับ ที แคป ธนชาติครับ ขึ้นมาได้ หนึ่ง บาท ปตท.ย่อตัวลงมา สาม บาท หลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ เค ที ซี เห็นเชียร์กันเข้ามาหลายโบรกเหมือนกันครับ วันนี้ขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะครับ พี เจ ดับเบิลยู ลงมา สี่ สตางค์ เดี๋ยวไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับ เห็นดัชนีเริ่มมีการปิดตลาดในแดนลบลงมา สองสาม วันติดต่อกันแล้วนะครับ ดูกันหน่อยว่าควรจะทำยังไงดี โดยเฉพาะจังหวะที่เริ่มจะมีการเข้าซื้อได้นะครับ พาไปพูดคุยกับทางรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที เซมิโก้ คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรม คุณเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณโมแนและคุณธนวันครับ
ค่ะทิศทางหุ้นไทยวันนี้จะเป็นยังไงคะ
ก็วันนี้เองถ้ามองในภาคเช้าๆจะเห็นแล้วว่าตั้งแต่เปิดตลาดมายังคงปรับตัวลดลงนะครับนะ
ค่ะ
อืม
แต่เราก็เห็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเป็นการลงอยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิม นะครับ
ครับ
คือเป็นไปได้ว่านักลงทุนเองอ่าเรียกว่าไงชะลอการลงทุนดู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 ปัจจัยที่ที่จะมีเข้ามาก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเองจะมีแรงซื้อตั้งรับอยู่ข้างล่างเช่นกัน คือพูดง่ายคือถ้าลงมาเขาก็มีมีคนเข้าไปตั้งรับซื้อหุ้นเอาไว้นะครับนะฮะทำให้หุ้นวันนี้เองปรับตัวลงลงไม่เยอะอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนักลงทุนผมเชื่อรายย่อยเองหันมาจับหุ้นตัวกลางตัวเล็กมากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งดูให้ดีว่าจะเป็นพวกหุ้นอ่ะเช่นพวกอ่าแสนสิริเออจัสมินอะไรพวกนี้จะมีการเทรดกันดูค่อนข้างดูหวาอยู่นะครับนะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าหลบตัวใหญ่เข้าตัวเล็กแทนนะครับก็เป็นการเล่นค่าเวลาไปก่อนนะครับนะซึ่งถ้ามองกันในสายแบบนี้ถือว่าตลาดเองก็ดูแล้วน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดตลาดลงแบบนี้แล้วก็มีแรงซื้อแบบนี้น่าสนใจในการที่จะตั้งรับในแง่ของการลงมาและตั้งรับซื้อหุ้นเพื่อรอเล่น rebound กลับขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ครับ การตั้งรับนี่จุดที่ตั้งรับควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
วันนี้เองนะของตลาดเนี่ยอยู่มาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ลงมาเต็มที่อยู่มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับผมเชื่อเชื่อถ้าลงมาในระดับนี้น่าสนใจในการตั้งรับที่จะซื้อซื้อเพื่อจะเล่น
อืม
rebound ขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าปัจจัยตลาดเองแน่นอนครับมันมีที่ที่มีเข้ามาหลักๆเนี่ยผมเชื่อน่ามาจากภายนอก
ค่ะ
ครับคือเรื่องยุโรปที่มันไม่ชัดเจนอะไรแล้วก็เผื่อว่าเช่นเมื่อวานนี้มีจีนที่ออกมาเรื่องเป้า จี ดี พี เขาลงมาเหลือแค่ เจ็ดจุดห้า นะฮะนะครับนะทำให้กังวลกันว่าเศรษฐกิจจีนจะหดตัวลงมามากมากกว่าที่มองไว้หรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อทุกอย่างในมองกันภาพรวมนั้นเนี่ยน้ำหนักจริงๆจะเทไปที่ยุโรปมากกว่านะครับถ้าทุกอย่างชัดเจนได้หรือว่ามีการช่วยเหลือได้จริงทุกอย่างผมว่ามันน่าจะมองในแง่ที่เป็นบวกมากกว่าเป็นลบนะฮะนะครับ
ค่ะตั้งระ
ฉะนั้นจุดนี้ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ฉะนั้นจุดนี้เรามองว่าถ้าเป็นลงมาปุ๊บเนี่ยยังเป็นโอกาสการซื้อมากกว่าเป็นโอกาสของการขายนะครับ
ค่ะ จังหวะในการซื้อก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหุ้นเด็ดๆนี่แนะนำตัวไหนบ้างคะ
อ่าหุ้นในช่วงนี้ต้องบอกว่ามันแหมมันมันก็บอกตรงมันมันดูยากขึ้นนะครับนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็พูดง่ายนะครับนะ
ฮะ
แต่แล้วแต่ถ้าวันนี้เองถ้าถามว่าเราในแง่ของเราเองเราจะมองตัวไหนบ้างเช่นวันนี้เองเราเช่นตัว ไอ วี แอล เนี่ยเรามองสั่งการซื้อเก็งกำไร
อืม
นะครับนะแล้วเช่นตัวซีเราก็ยัง follow เล่นกินเองกันต่อนะครับจากที่เราเชียร์มาตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วนะครับนะแล้วก็อาจจะมองกลุ่มที่แลกกันเช่นตัวดีแท็
ค่ะ
ครับ
นะครับนะคือผมเชื่อว่าวันนี้เองราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมันต้องดูต้องมองอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณเล่นหุ้นตัวถ้าคุณเล่นหุ้นตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะครับนะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเล่นกับ foreign อยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
เช่นช่วงนี้เอง foreign ก็ดูดูซื้ออยู่จริงแต่เขาไม่ได้ซื้อแบบไร้ราคาเหมือนเมื่อก่อนนั้นเก็บว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานหรือแบงก์ราคาจะมีการส่งปรับลงมาเล็กน้อย
อืม
นะครับนั้นคือเล่นคุณเล่นหุ้นขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยคุณต้องใจเย็นนะฮะในการตั้ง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 ซอยซื้อไปแล้วก็รอเวลานะคงไม่ได้บุกหวาอะไรถ้าเกิดชอบหุ้นคุณไทยก็ต้องจับตัวกลางตัวเล็กแทนนะครับ
ครับตัวเล็กที่น่าสนใจที่สุดที่คุณเจริญบอกมานอกจากสิริและมีตัวอื่นอีกบ้างไหมฮะ
คือเราจะมองที่พวกตัวพวกนี้พวก ที เอส ดี นะฮะไทยแฟคตอริ่งนะฮะนะครับนะพวกนี้ผมเชื่อว่ายังยังเทรดได้นะครับนะหรือว่าอาจจะมองเพื่อเอ่อซึ่งตัวอื่นก็เริ่มเริ่มเทรดขึ้นมาเช่นพวกอะไรพวกเอ่อผมว่า เอ พี ก็ยังเทรดได้อยู่นะครับนะหรือว่าตัว เอ จี อี ก็ยังก็ยังเทรดได้ตัวเอก็ใช้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ บางตัวถึงแม้จะขึ้นมาแรงแล้วอย่างสิรินะคะ แต่ดูแล้วในช่วงนาทีนี้ยังพอที่จะ trading ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวใหญ่ๆก็ค่อนข้างจะนิ่งแล้วนะคะ มาดูภาพรวมการลงทุนต่างประเทศกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งของสหรัฐกันนะคะ
ครับ
ดูเหมือนว่าปิดตลาดในแดนลบกันหมดเลยนะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนลงมา สิบสี่จุดเจ็ดหก จุดนะคะ NASDAQ ลง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมา ห้าจุดสามศูนย์ ฝั่งยุโรป เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ลง สามสิบหกจุดสามหนึ่ง นะคะ ซี เอ ซี สี่สิบ ค่ะ ลงมา สิบสามจุดหกสาม ดัค ลงมา ห้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง นะคะ ภูมิภาคเอเชียของเราก็เปิดตลาดในแดนลบเช่นกันนะคะ นิเคอิโตเกียวลงมา สามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง สิงคโปร์ลงมา สิบหกจุดแปดหนึ่ง นะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงร่วงแรงนะคะ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะลงแรงกว่านี้ด้วยนะคะ เวเทศไต้หวันลงมา เจ็ดสิบหกจุดสี่เจ็ด ค่ะ มะนิลาลง แปดจุดห้าห้า อินโดนีเซียลบลงไป สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม นะคะ มาเลเซียบวกสวนทางขึ้นมา ศูนย์ จุดศูนย์สอง ตลาดหุ้นโซลลงมา สิบสองจุดสองห้า ค่ะ มาดูทิศทางของทองคำกันนะคะ ทองคำในตลาดโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะสวิงตัวนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่มากนักนะคะ ทำให้ราคาของบ้านเราเนี่ยก็เลยปรับเปลี่ยนไม่สูงจนเกินไปด้วยนะคะ
ครับ
อย่างในตลาดโลกเมื่อคืนนี้เนี่ยปรับตัวลงมาประมาณ หก เหรียญนะคะ ยืนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะ บ้านเราเช้านี้บวกขึ้นมาได้ ห้าสิบ บาท ต่อ หนึ่ง บาททองคำนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ขายออก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบหก ขายออก สองหมื่นห้าพันสองร้อย ทิศทางบาทไทยในช่วงเช้านี้เปิดตลาดแข็งค่าเล็กน้อยนะคะ เปิดที่ สามสิบ บาท หกสิบสาม สตางค์ถึง หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากเมื่อวานเย็นปิดไป สามสิบ บาท หกสิบห้า สตางค์ถึง หกสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ราคาน้ำมันอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะดูเหมือนว่าจะมีปัจจัยหนุนกับปัจจัยลดเนี่ยต้านกันอยู่ในขณะนี้นะครับ ปัจจัยหนุนคงหนีไม่พ้นเรื่องของอิหร่านเหมือนเดิม ตัวปัจจัยต้านคือเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับ เพราะฉะนั้นพาไปดูแนวโน้มดูหน่อยว่ารอบสัปดาห์นี้น่าจะมีการปรับกรอบขึ้นหรือว่าปรับกรอบลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ในสายกับทางผู้จัดการแผนวางแผนการค้าต่างประเทศจากไทยออยล์คุณทอแสงชัยประวัตินะครับ คุณทอแสงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโมนายคุณธนวัน
ค่ะ แนวโน้มราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้นี่ทิศทางขึ้นหรือว่าลงคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เรายังมองราคาน้ำมันจะเป็นลักษณะ เคลื่อนไหวอยู่ในช่วงแคบๆนะคะจะเป็นไซด์เวย์ยังไม่ขึ้นแล้วก็ยังไม่ลงนะคะโดยที่ปัจจัยทางด้านอิหร่านเนี่ยจะยังคงเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ลงมานะคะแต่ว่า
อืม
ถ้าเราไปดูแล้วจะเห็นว่าสถานการณ์ของอิหร่านเนี่ยจะจะมีแนวโน้มที่จะดูเหมือนกับความขัดแย้งเนี่ยมันเริ่มมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะล่าสุดเองเนี่ยประธานาธิบดีของสหรัฐบารักโอบามาเนี่ยก็มีการประชุมกับรัฐมนตรีของอิสราเอลนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะคะแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะพยายามคุยกันว่าไม่อยากจะทำให้เกิดสงครามระหว่างอิหร่านกับกลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยแต่ว่าทางโอบามาเองเนี่ยก็ออกมาพูดว่าถ้าเกิดว่าอิหร่านเนี่ยมีการใช้มาตรการทางกองทัพอะไรต่างๆออกมาปุ๊บเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้มาตรการทางทหารเหมือนกันที่จะเข้าไปตอบโต้นะคะก็เหมือนจะยิ่งทำให้สถานการณ์ภาพรวมเนี่ยมันดูตึงเครียดเพิ่มขึ้นอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญเลยที่จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังยังคงไม่ปรับตัวลดลงนะคะในขณะที่ทางตรงกันข้ามอย่างเมื่อกี้ที่ทางคุณนายเรียนไปว่าจีนออกมาปรับอัตราเติบโตของ จี ดี พี นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะไม่ขึ้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทุกหลายหลายสำนักแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะพูดบอกว่า ตัวเลขราคาน้ำมันที่สูงขนาดนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของโลกอย่างแน่นอนนะคะโดยที่ ก็ยังมองว่าช่วงนี้เนี่ยเรายังอาจจะยังไม่เห็นสัญญาณที่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกนะคะ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาในช่วงนี้ยังเป็นตัวเลขเศรษฐกิจของ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ซึ่งราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวตัวภาพเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าอีกสัก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าเราจะเริ่มเห็นสัญญาณที่เศรษฐกิจโลกมันเริ่มชะลอตัวแล้วนะคะ ก็ ก็เลยมองว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยคงเป็นเทรดลักษณะไซด์เวย์อยู่นะคะ โดยที่รอปัจจัยสำคัญที่จะมาทำให้มันขึ้นหรือลง ซึ่งถ้าเราดูปัจจัยในเชิงบวกก็คือเรื่องความไม่สงบของอิหร่านเนี่ยก็ยังคิดว่าช่วงนี้ยังเป็นวิวาทะไปก่อน ก็ยังจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ที่จะเป็นตัวที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งต่อในขณะที่ในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเราไปดูว่าจะมีตัวเลขอะไรออกมาเป็นสำคัญในสัปดาห์นี้ ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะคะ ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้
อืม
ซึ่งแนวโน้มจะออกมาดี เนื่องจากเราจะเห็นว่าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังยังคงไม่ลงมากนักในช่วงนี้ แต่ว่าจะขึ้นเนี่ยก็คงขึ้นยาก เพราะว่าปัจจัยทางทางความกังวลต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังถ่วงอยู่แถมเรื่องอิหร่านอาจจะยังไม่มีปัจจัยใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็เราก็เลยยังคงกรอบเดิมสำหรับราคาน้ำมันเอาไว้นะคะ โดยที่เรามองน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยอยู่ที่กรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล โดยที่แนวต้านสำคัญคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญเนี่ยก็ยังต้านอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้ที่เรามองไว้ ส
ครั่บ
วนตัวน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสก็อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ไปเกินกรอบนี้ค่ะในสัปดาห์นี้ค่ะ
มีการพูดคุยกันไปถึงขั้นที่ว่าเอา worst case เลวร้ายสุดๆเลยปิดช่องแคบฮอร์มุซขึ้นมา ราคาน้ำมันจะกระโดดขึ้นไปถึงขนาดไหนฮะ
อ๋อ ถ้าเกิดถ้ากรณีนั้นเกิดขึ้นขึ้นได้เลยค่ะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
อื้อฮือ
นะคะ เพราะว่าอัน อันมันกระทบมาก มากเลยทีเดียว เนื่องจากช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยเป็นช่องทางที่น้ำมันดิบถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยต้องผ่านนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าออกมาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มองว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะตอบโต้ทันทีอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปนะคะว่าถ้าเกิดอิหร่านออกมาทำปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาจะใช้นโยบายทางทหารเนี่ยเข้าไปตอบโต้อย่างทันที ดังนั้นเนี่ยการที่ช่องแคบฮอร์มุซจะปิดเป็นระยะเวลานานเนี่ยคิดว่าคงจะไม่ แต่ถ้าเกิดปิดขึ้นมาก็อาจจะปิดแค่แบบไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยคงพุ่งขึ้นไปเลยร้อยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเป็นไปได้ค่อนข้างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดปิดช่องแคบฮอร์มุซแต่ว่าอิหร่านเองคงไม่อยากทำอย่างนั้น เพราะว่าการปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยเหมือนปิดประตูของตัวเองเหมือนกัน เพราะอิหร่านก็ต้องส่งออกน้ำมันทางนี้เหมือนกันนะคะ
อืม
เราก็เลยมองโอกาสที่จะเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีสหรัฐเนี่ยเข้าไป เอ่อใช้กำลังทหาร แล้วก็คิดว่าสถานการณ์คงจะจบค่อนข้างเร็วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้
ครับ ขอบคุณครับคุณทอแสง
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นทิศทางของราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้
ฮะพูดถึงเรื่องน้ำมันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องของรถกันหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่รถธรรมดาครับ
อืม
ระดับผมกับระดับคุณธนวัฒน์แล้วต้องเอารถดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ค่ะ จะเป็นรถยี่ห้ออะไรติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ฮะ